สวัสดีครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto อินดี้ X ทู นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอัปเดตแอปหาเงินฟรีนะครับ ก็สำหรับแอปนี้ สำหรับชิปในเกมหรือว่าคะแนนเนี่ยเราสามารถถอนเป็นเงินได้จริงเนาะตอนนี้ผมมีอยู่ สี่พันหกร้อยห้าสิบ คะแนนเนาะก็เท่ากับว่า สี่พันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะ ถอนให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมก่อนที่เราจะไป เล่นนะ ก็ถอนให้ดูเลยแล้วกันนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะถอนอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะครับผม อ่ากดถอนเรียบร้อยเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูที่บันทึกการถอนนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ ขึ้นคำว่า นะครับ ตอนนี้ขึ้นคำว่า รอถอนหรือว่าสมัครแล้วนะครับ ถ้าถอนเสร็จก็จะขึ้นคำว่าจัดการแล้วนะครับ ผมนี่เลยถอนวันนี้เนาะ ตอนเวลานะครับผม วันที่นะตอน หกโมงกว่านะครับผมวันนี้ วันที่ เอ่อเท่าไหร่เดี๋ยวเราดูก่อนเนาะวันที่ยี่สิบ สองนะครับผมก็ตามนี้เลยเนาะ เดี๋ยวผมจะกด ข้ามไปตอนเงินเข้าเลยแล้วกันนะครับ ว่าเงินจะเข้าเร็วหรือเปล่านะครับผม ครับผมตอนนี้นะครับยอดเงินก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ มียอดเงินเข้ามาที่ สี่พันห้าร้อย บาทวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ก็ตอนเวลาเงินเข้านะครับหกโมงสิบนาทีนะครับ ก็ตอนที่ผมถอนคือ หกโมงเก้านาทีเนาะก็เงินเข้ามาเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมว่ามันขึ้นสำเร็จแล้วหรือเปล่านะครับผม โอเคนะครับเราก็กดไปที่ถอนเงินแล้วก็กดไปที่บันทึกการถอนนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเงินเข้ามาเรียบร้อยเนาะ อ่านี่เลยนะครับผมถอนตอนเวลา หกโมงเก้านาทีนะครับสิบห้าวิก็เงินเข้ามาเรียบร้อยตอนเวลาสิบโมง เอ้ยไม่ใช่ตอนเวลาหกโมงสิบนาทีนะครับผมก็ขึ้นก็ว่าจัดการแล้วนั่นเองนะ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ เงินเข้าเร็วนะหนึ่งนาทีเงินเข้าเลยเนาะ โอเคใครที่สนใจนะครับเจ้าตัวเกมนี้ก็สามารถเล่นได้ฟรีนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปเนาะ เกมต่างๆเราสามารถเล่นได้หมด แต่ว่าผมเล่นให้ดูไม่ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะลงคลิปไม่ได้นั่นเองนะครับผม ก็จะมาสอนวิธีการหาเงินแบบคร่าวๆเนาะขั้นแรกนะครับให้เรากดแชร์ก่อนเลยนะครับผม การที่เราแชร์นะครับ ผมแชร์ไปให้เพื่อนนะ กดคัดลอกเนี่ยเมื่อเพื่อนดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเรา เราจะได้คนละ ยี่สิบ บาทต่อหนึ่งคนนะครับผม และเพื่อนก็จะได้ ยี่สิบ บาทเหมือนกันนะครับผม จากนั้นให้เรามาที่ตัวแทนนะครับผม ก็เรามาถอนเงินตรงนี้ถ้าเราแนะนำเพื่อนเราได้ กี่คนนะครับผม เมื่อกี้ผมก็ถอน ห้าร้อย แล้วก็เมื่อวานถอน สี่พัน ก็รวมเป็น สี่พันห้าร้อย ที่ผมถอนให้ดูวันนี้นะครับผม อ่า เห็นไหมครับง่ายๆเนาะ ก็กด แชร์กดคัดลอกต่างๆนะครับผม แชร์ไปที่ Facebook นะครับผม WhatsApp Instagram นะครับผม สามารถ แชร์ไปได้หมดเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะเกมนี้เนาะก็ยังจ่ายดีอยู่นะ โอเคครับ ก็สลับคลิปเอ่อสลับแอปนี้นะมีชื่อว่าเอ่อ Best แปดสิบแปด ครับ ก็ยังจ่ายดีปกติเนาะผมก็เล่นมานานแล้วฮะสลับแอปนี้เนาะเป็นเกมที่เล่นฟรีนะครับผมเราไม่ต้องเติมเงินก็สามารถถอนเงินออกได้เลยนะครับผมถ้าเรามีเหรียญในเกมนะครับขั้นต่ำอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับถอนสูงสุดอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทต่อครั้งเลยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครดูแล้วมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ